ทักทายท่านผู้ชมหน่อย map ปากัวครับ ซึ่งเป็น map parkour ที่พวกเราสร้างเองครับท่านผู้ชม เอ้ยเพื่อน เมื่อฉันดีดเมื่อฉันดีดนิ้วนายนายจะหยุดไฟไหม้เว้ย ดีดนิ้ว ดีดนิ้วเว้ย เออด่านด่านต่อไปเราจะทำด่านอะไรดีเอ้ยโชว์โชว์ map parkour ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยฮึบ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 ซึ่ง map parkour เราจะเป็น map parkour ที่ยากนะครับระวังตายเลย ลาก่อน อ้าวมาอยู่จุด save นี้เฉย แต่ผมลืมลืมตั้งชื่อ map parkour ฮะ map parkour ที่ยากที่สุดในจักรวาล มาเบียดกันทำไมเล่า ครับ ก็เพราะเราเป็นคนฝีมือดีอะครับ มาเลยเพื่อน โอ้ มา รีวิว นี่ครับ ก็ล่วง แบบ ไอ้ด่านหญ้านี่ครับ ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่มันไม่ได้ง่ายเลยครับ เพราะว่ามันจะมีแบบหญ้าปลอม หญ้าปลอม อ้าวล่วง อ้าล่วง กด save ต่อไปด่าน ด่านนี้ครับคือด่านหนามมฤตยูนะครับท่านผู้ชม เอ้อล่วง โอ้โหจะแตก มาก อะไรเหรอ ด่านส่วนด่านนี้ครับก็คือด่านสู้กับบอสนะครับผม แต่ผมว่าบอสอันนี้มันดูยังดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับมันต้องเป็นบอสตัวนี้นะครับท่านผู้ชม แวนอมนะครับ รับรองว่า บอสตัวนี้สู้ยากแน่นอน บล็อกล่องหน เอออันที่จริงครับเรามีถุงมือ Infinity Gauntlet อยู่แล้วนะครับเอาไว้สู้กับเวนอมโดยเฉพาะ สร้างแบบไหน สร้างแบบไหน อะไร ฉันรู้สึกว่านายเหมือนเจ้าของช่องมากกว่า บอกอะไร บอกอะไร บอกอะไรอ่ะ อ๋อปลดล็อกนึกนึกว่าบอกอะไร เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเองเพื่อน ไม่ต้องห่วง ให้ยาวประมาณไหน โอเค ลายตามากเลย ยาวที่สุดเลยเหรอ โอเค อืมฉันว่าลองเล่นกันเถอะนะเอ้ยอย่าตีแวนอม อะเรามาลองเล่นกันเถอะ เมื่อกี้ฉันเหมือนมีความรู้สึกว่าแวนอมมันมันทะลุกำแพงได้ เอ้ยแวนอมแกทะลุกำแพงได้เหรอ มันลายตา ไอ้เพื่อนเราทำมาทำเป็นเขาวงกตกระจกกันไหม เออ เขาวงกตกระจกแบบนี้คน อืม คนที่มาเล่นต้องลายตาแน่นอน อ้าวด่าอย่างงี้ เตรียมเชิญออกนะครับ เดี๋ยวฉันทำเดี๋ยวฉันทำให้มันมองเห็นมากขึ้นให้ เพราะว่าบล็อกนี้มันอาจจะมองเห็นตอนกลางคืนมั้ง ทำไมไม่กลางคืนล่ะ อืม อ่าเดี๋ยวนายเข้ามาใหม่นะโอเคไหม บ้า ใช่ เออ ตอนกลางคืนมันมันเห็นชัดขึ้นจริงๆนะเพื่อน ก็ได้ ไม่พูดซ้ำเพื่อนดู อย่าพูดอะไรซ้ำๆไม่งั้นเจอพลังการดีดนิ้วเว้ย อืมก็ได้นะ เดี๋ยวนายจัดการเองเลย อ๋อ เอ่อจะจะทดลองเลยหน่อย โอ้โห แบบนี้โคตรลายตาเลย มันมันวิ่งมากเลย โอ้ยมันวิ่ง มันวิ่ง มัน โอ้มันวิ่งมาก เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันวิ่ง มันวิ่ง อะไรเหรอ เหมือนเราอยู่นอกโลกเลย อ้าวนี่ฉันไปผิดทาง โทษนะที่อยู่นิ่งๆเพราะฉันมีอะไรจะสารภาพเลย ฉันทำไม่เป็น อ่า ล้อเล่นล้อเล่น อ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย แกโดนฉันมาเลย ตอนนี้เพื่อนผมไปสวรรค์แล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เพื่อนผมนั้นได้จากไปจากโลกนี้แล้วนะครับผม เหลือแค่ผมคนเดียว ฮัลโหลยังอยู่ไหมเนี่ย อุ้ยสร้างผิด นี่แหละสาเหตุว่าว่าทำไมไม่ช่วยสร้างเว้ย เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนการ์ดการ์ดเว้ยเปลี่ยนการ์ด โอ้โห ไหวไหมเนี่ย เพื่อน เพื่อนฉันว่านายควร ฉันไม่ชอบ skin นายเท่าไหร่ อืมมันดูน่ารัก มันดูน่ารัก เออ เดี๋ยวฉันมานะเพื่อนรอแป๊บ อาโยครับผม สวัสดีครับผม อาโย อืม เคยเห็น เคยเห็นไดโนเสาร์ใช้ถุงมือทานอสไหม ไอ้เพื่อนไล่ไล่ดูดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิไดโนเสาร์ตัวนี้มือเล็กมากเลยนะ เออ สงสัยอะว่าทำไมไดโนเสาร์ตัวนี้ถึงใส่ถุงมือทานอสเขาทั้งที่ถุงมือทานอสมันใหญ่ขนาดเนี้ยดูนี่นี่คือมือไดโนเสาร์นะส่วนนี่พอใส่ถุงมือทานอส เป็นเพื่อนหมดเลย ตอนกลางคืนนี่มันไม่ได้ช่วยให้หายลายตาเลย เพื่อนลองเล่นกันปะ เพื่อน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 มาดูดิมาดูดิแวนอมแวนอมมันเป็นไรก็ไม่รู้เพื่อนเพื่อนมาดูกัน เพื่อนอย่างเท่เลยว่ะแวนอม แวนอมแกไหวไหม นี่จีโอ จีโอถามแวนอมซิว่ามันยังไหวปะ ไม่ใช่ตัวนั้นตัวนั้นอีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่เห็นเหรอ น่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะน่ะอยู่ตรงน่ะ พูดกับผี แวนอมบ้าอะไรวะ เมื่อกี้แวนอมมันปลากลัวเว้ย เมื่อกี้แวนอมมันปลากลัว เดี๋ยว ทั้ง ทั้งทั้งที่แวนอมทุกคนตัวยังสบายดีแต่มีแวนอมตัวหนึ่งที่ผิดไปจากเพื่อน สวัสดีจ้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ยจีโอมาดูแวนอมตัวนี้สิมันมันมีแวนอมตัวเองที่ต่างจากพวกคอยดู เห็นอะไรด้านล่าง นั่นไหม เออโทษ เพื่อนอันที่จริงนะฉันไม่ได้ยิงนายนะเมื่อกี้ พอพอไอ สถานค่าสถานะที่แกโดนอ่ะมันเป็นระยะกว้างเว้ยมันถึงสิบบล็อกคูณสิบอ่ะ โอเค ไป เอาเลยนะครับ เรียบลุยได้ เอ๊ะเพื่อนทำไมฉันถึงมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เอาออก เฮ้ อ้าวสงสัยคงเข้าไม่ได้ ออกใหม่แป๊บ โอ้ยยุงบินผ่านหู หายไปแล้ว อ้าวทำไมเขาออกอ่ะ ท่านผู้ชมรู้สาเหตุไหมครับว่าทำไมเขาถึงออก เพื่อนเข้ามาไม่ได้ อืมเขาเข้ามา เข้ามาปุ๊บออกปั๊บเลยครับ เลยเพื่อนผมอะ นี่นะเขาเขาเข้ามาปุ๊บออกออกปั๊บเลยเพื่อนผม สงสัยเขาคงเข้ามาไม่ได้ สำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย